เที่ยวรถไฟหลวงพระบางกันนะคะ เดี๋ยวนั่งรถไฟความเร็วสูง ไปที่หลวงพระบางไปกันเลย
ไป
Got that sauce, yeah, I got that spice. Gonna give you
น้ำตกใหญ่มาก
นี่คือแบบสุด
You put me on your favorite dish. I'm delicious.
ผ่านไหม
Cause I'm just everything you want. I'm down, the greatest. On top. We I'm loud, I'm famous. I'm hot, I'm crazy.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเที่ยวมันนะคะ วันนี้เราจะพาไปเที่ยวกันที่หลวงพระบางนะคะโดยที่
หลวงพระบางแบบ
นั่ง
one day trip
รถไฟความเร็วสูง
รถไฟสูงแหม
ไปที่หลวงพระบางกัน
จริงๆวันหนึ่งมันมีช่วงเช้าสิบโมงแล้วก็อีกทีก็สี่โมงเย็นเลย
อ๋อ อันนี้เรามาเช้าสุด
เช้าสุดเลยคือเจ็ดโมงห้าสิบดูคิวดิ ดูดิไปเราไปหาอะไรกินกันก่อน
Gotta get out of control.
ตอนนี้นะคะทางรถไฟก็เปิดให้แล้ว นี่ต่อคิวเตรียมขึ้นรถไฟ
นี่ ต่อคิวขึ้นชานชาลาของเรารอบเจ็ดโมงห้าสิบตู้ที่สามที่นั่ง เก้า บี เอ บี ซี ศูนย์เก้า นะครับตอนนี้ค่าตั๋วล่าสุด สองแสนสี่หมื่นสองพัน กีบเดี๋ยวเราไปขึ้นรถไฟกัน
โอเคจัดไป
คนเยอะมาก
I go crazy, I go all the way. Oh, let's go.
นี่เดี๋ยวกำลังขึ้นรถไฟกันนะคะ นี่เข้ามาในตู้แล้วของเราตู้ที่สาม
ของเราแถวเก้านะ
จ้ะ
ไฮโซเชียวนี่ให้ดูห้องน้ำรีวิวให้ดูนี่มีที่วางของด้วยนะ เหมือนรถไฟที่ญี่ปุ่นเลย
นี่มันมีข้างบน
นี่มันจะมีบอกอยู่ เนี่ยยี่สิบของเราศูนย์เก้า
อ่า
I'm down, the greatest.
เครื่องบนรถไฟแล้วนะคะ นี่แถวเก้า
เบอร์เก้า
กว้างมากเลย
นี่ดูกว้าง
จับหลังปะเนี่ย
ไม่รู้
เดี๋ยวรอดู
I go crazy, I go all the way.
รถไฟออกแล้ว
ยังช้าๆอยู่ แต่ก็คงเร็วใช่ไหม
นะ เดี๋ยวนี่มันเพิ่งเริ่มเลย
เพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่มเพิ่งสตาร์ท
เป็นสตาร์ท
กำลังสตาร์ทอยู่ อันนี้นะคะก็มี ได้เอาไว้นั่งกินอาหารได้
It's the right place and time.
อันนี้นะคะถึงวังเวียงแล้ววิวดีมากมีหมอกด้วย
All the things Holding me back, oh no, no, no. Oh no, no, no. I let go of the energy keeping me down and low, low, low. And low, low, low. I let go, I let go, I let go, I let go. I ain't holding on.
นี่วันนี้มากับพี่ทวงศ์ใช้บริการที่หลวงพระบางแบบ
เราจะไปเที่ยว
one day trip
ทริปที่แรกของเราจะเป็นตกนะคะ
น้ำตก อ่าไปน้ำตกกัน
With the
ตอนนี้นะคะเราก็มาจะไปเที่ยวน้ำตก
ตาดกวางสีนั่งรถไฟฟ้ากันนะครับค่าตั๋ว
อ่ะใช่เกลือมันยกเลย
คนละสองหมื่นห้าพันกรีบ กลับหัวจ้า
อ้าว
นี่สามคนเจ็ดหมื่นห้า
ตอนนี้นะคะเราก็มากินส้มตำกันนะคะ อยู่ที่
ข้างบน
ข้างบนที่เราจะไปเที่ยวน้ำตกเนาะแวะกินก่อน
ดูดิ โอ้โห มันมหัศจรรย์มาก
โอเคกินกัน
งามกินส้มตำ
อันนี้ไม่มีตำไทยนะมันมีแต่ตำตำปลาร้า
อืมสีแดงสิ
ถ้าจะเอาตำไทยก็คือแค่ไม่ใส่ปลาร้าใส่แต่กะปิ ก็เลยไม่เอา
อ่า อร่อยไหม
เออ
อืมโอ้โหน่ากินมากเลยอ่ะแต่ไส้ไส้อร่อยจริงลองชิมยอม
ใช่ค่ะ ไปน้ำตกกันนะคะตามคุณ ค่ะ
โอ้ยสวยสวย
ว่านี่อะไรอ่ะ
หงอนไก่เหรอ นี้เรากำลังเดินไปที่น้ำตกตาดกวางสี เดี๋ยวตัวไปดูน้ำตกแล้วตัวจะบอกว่าน้ำตกมันใหญ่มาก
น้ำตกใหญ่มาก
ใช่จ้า ไปดูกันดีกว่าเจ้าแดงเจ้าแดง
<laughs> ดูมันนอนเดี๋ยวแผล
มันง่วงเลยง่วงเลย
ไม่เห็นหน้ามันเลย ตอนนี้นะคะก็เดินมาตรงสะพานนะคะนี่มีสะพานให้ถ่ายรูปด้วย
นี่ติดน้ำตกเลย
ใช่
นี่น้ำตกจ้า
โอเคไปดูบรรยากาศกัน
ระวังลื่นเนอะ
โอ้โห
ถึงแล้ว
ขึ้นมาข้างบนชั้นสูงสุดของน้ำตกแล้วนะคะน้ำตกใหญ่มาก
โอ้โหดูดิ นี่คือแบบ
สูงมาก
สุดจัด
สูงมากอ่ะ
โอ้โหนี่คือที่สุดแล้วนะที่ตั้งใจมาวันนี้
เออ
โอ้โห
ตอนนี้นะคะ เราจะไปกันที่วัดเชียงทองนะคะนี่
ตอนนี้เราอยู่ตรงมุมแม่น้ำโขง
อ่ะ ไม่นะ
กับแม่น้ำอะไรสักอย่าง
อ๋อ คือแม่น้ำสองสายบรรจบกัน
เออแล้วดูเป็นวิวดิสวยมากเลยอ่ะ
ดูสิ คนละสีเลยอะ
เดี๋ยวไปชุดใหม่
ใส่ผ้าสิ้นด้วย
ซาซินด้วยจ้าไปเที่ยวกันต่อ
ค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่วัด
วัดเชียงทอง
วัดเชียงทอง เหมือนอย่างกับในหนังสมัยแต่ก่อนเลยอะ
นี่เราอยู่กันในวัดเชียงทองแล้วนะครับมีต้นไม้สวยมากเลยต้นไม้แห่งชีวิตเดี๋ยวไปดูด้านหน้ากัน
อันนี้มีค่าเข้า
คนละสาวพันกีบสองหมื่นกีบ
โอเค
ภาพจิตรกรรมฝาผนังสวยๆเว้ยนี่เราไปเดินดูข้างหน้ากันโอ้วิหารวิหารองค์ทองสวยๆ อ่ะกลับแล้วนี่ตอนนี้ขึ้นมาอุ้ยนี่ขบวนใหม่แน่เลยกลิ่นหอมยังใหม่อยู่เลย
อ่า
นี่เราขึ้นมาแล้วแถวที่สิบเก้าครับ อ่า ตอนนี้เราถึง
ตอนนี้เรากลับมาที่เวียงจันทน์แล้วนะคะก็นี่นั่งรถเที่ยวหลวงพระบาง
เวียงจันทน์แล้วนะครับ อ่าเสียงจะดังหน่อยแต่วันนี้เราถือว่าเป็นทริปไปกลับหลวงพระบาง
ใช่ ก็ ใช่ one day trip ไปกับหลวงพระบางก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องเที่ยวมันนะคะ